แล้วก็นี่นะครับวันนี้ได้สินค้าตัวใหม่มาลองนะครับก็คือ Kiss d e n w i t p a u s นะฮะเขาบอกว่าเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่ต้องการให้ฟันเนี่ยขาวสะอาดนะครับดวยเรื่องของพวกคราบาบุหรี่คราบหินปูนฟันดำฟันเหลืองอะไรต่างๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีนวตรกรรมเขาเรียกว่าไมโครบีนะครับที่มันจะเป็นเหมือนตัวสครับอยากเข้าไปขัดฟันให้ขาวแต่ผมจะไปลองใช้ดูนะครับว่าครั้งแรกเนี่ยเรื่องของความนู้สึกตัว เร่าอะไนะเทปเจอร์ของออยาสีฟันก่อนแซบไหมรสชาติดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะเข้าไปแปลงในห้องน้ำให้ดูกันก่อนน,นะครับโอเคสำหรับตัวอยาสีฟันคิสเนี้ยนะครับก็ รสชาติไม่ได้มีอะไรแต่ว่าใช้แล้วมันจะรู้สึกว่าเย็นๆนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของเมดบีเนี่ยเนื้อเนื้อตัวอย่างมันจะสระในข้างี้ตัวเมดบีนะครับเข้าไปช่วยเรื่องของการขัดตัวฟันให้มันสะอาดนะก็ให้มันขาวขึ้นนะก็ถือว่าโอเคแล้วก็กลิ่นรู้สึกว่าโอเคสดชื่นเป็นธรรมชาตินะครับนะนะนะอันนั้นก็ลองหารูกันกับตัวทีฟเดนไวท์พลัสนะครับ